ตอนนี้ทุกคนก็ ตั้งกายให้ตรงนะครับ นั่งท่าของของเราให้มีความผ่อนคลายที่สุด ตั้งแต่ศีรษะจนถึงปลายเท้า ตอนนี้เป็นเวลาที่พวกเรานั้นจะได้ให้โอกาส ทำเพื่อตัวเราเอง ด้วยการสั่งสมบุญบารมีของเรา เพื่อให้จิตของเรานั้นเกิดมีพละและก็กำลังมากขึ้น ตอนนี้ทานเราก็ได้ทำสมบูรณ์แล้ว ศีลเราก็ได้สมาทาน เรียบร้อยแล้ว เราไม่มีความคิดชั่ว พูดชั่ว กระทำชั่วกับใครในขณะนี้ ที่ผ่านมาจะเป็นอย่างไรเราก็ละทิ้งเสีย แต่ในช่วงนี้ เราตั้งใจในการกำหนดจิตของเราในการรักษาศีลให้บริสุทธิ์ในช่วงกรรมฐาน แล้วตอนนี้จิตของพวกเรานั้นก็ตั้งให้ตรง มีความรู้สึกถึงกาย รู้สึกถึงความรู้ตัวทั่วพร้อม ว่าตอนนี้เรากำลังนั่งอยู่ กายของเรากำลังตั้งให้ตรง รับรู้ตั้งแต่ศีรษะจนถึงปลายเท้า แล้วก็มีความผ่อนคลายส่วนต่างๆ ต่อไปเราก็คลายลมหายใจของเราสักสามลมหายใจ โดยการหายใจเข้าออกลึกๆสักสามครั้งนะครับ เมื่อเราคลายลมหายใจของเราสักสามลมหายใจ ค่อยๆกำหนดรู้สึกถึงลมหายใจที่กำลังผ่านเข้าร่างกายของเราด้วยความเบาๆสบายๆ ตอนนี้เราปล่อยวางภายนอกทั้งหมด ปล่อยวางเสียงรอบๆข้าง ปล่อยวางความคิดของเราในความกังวลถึงอนาคต ให้เราอยู่กับปัจจุบันขณะให้มากที่สุด ปัจจุบันขณะของเรานั้นคือการรับรู้สึกถึงลมหายใจ ลมหายใจของเราจะมีความเป็นอย่างไร ก็ให้รู้สึกไปตามความรู้สึกนั้นด้วยความเบาๆสบายๆ มันจะสั้นก็รู้ว่าสั้น มันจะยาวก็รู้ว่ายาว เป็นอย่างไรให้มีความรู้สึกตามสิ่งที่ลมหายใจของเราเป็น อย่าไปเพ่งลมหายใจ มันจะมีความอึดอัด ค่อยๆรู้สึกไปก่อน ด้วยความเบาๆสบายๆ ร่างกายของเรานั้นก็ยิ้มที่มุมปากเล็กน้อย เราจะเห็นจิตของเรามีความแช่มชื่นใจ มีความเบิกบานในการตามความรู้สึกถึงลมหายใจเข้า และรู้สึกถึงลมหายใจออก กายตั้งให้ตรงนะ มีสติสัมปชัญญะอยู่กับความรู้สึกถึงกายด้วย ถ้ากายมันโยกมันโคลงก็ให้รู้สึกมีสติสัมปชัญญะ กลับมาให้ตั้งสู่จุดศูนย์กลางใหม่ อย่าให้กายมันโยไปข้างหน้า เอนไปข้างหลัง มันจะทำให้ลมหายใจของเรามีความคลาดเคลื่อน นั้นเราต้องมีสติอยู่กับทั้งกายด้วย มีสติอยู่กับลมหายใจด้วย มีสติอยู่กับความนึกคิดที่มันกำลังไหลออกไป ค่อยๆดึงกลับมาที่ลมหายใจของเราใหม่ ดึงมาด้วยความเบาๆ สบายๆ กายของเรายิ้มที่มุมปากสักเล็กน้อย เพื่อทำให้เกิดความเบิกบานจิตใจของเรา ถ้าใครทำแล้วเกิดความอึดอัด ให้ปล่อยการกำหนดใหม่ เริ่มต้นหายใจใหม่ด้วยความเบาๆ สบายๆ ทุกคนต้องให้รู้สึกถึงความเบาและก็สบายนะ เพราะนี่คือเหตุแห่งการใกล้เข้าสู่ความเป็นสมาธิ ท่านเรียกว่าเป็นอารมณ์ละหุตา คือความเบาแล้วก็สบาย อารมณ์นี้ถ้าเรามีรอยยิ้มน้อยๆอยู่ที่มุมปากของเรานั้น จะเปรียบเสมือนอารมณ์เมตตา จะทำให้อารมณ์จิตของเรามีความเบิกบานแช่มชื่นมากขึ้น เราก็จะมีกำลังใจในการตามรู้สึกถึงลมหายใจของเรา รู้สึกเบาๆ สบายๆ เปรียบเสมือนเรานั่งอยู่เพียงผู้เดียว ท่ามกลางบนหน้าผาที่มองไปมีแต่ความเวิ้งว้างแล้วก็ว่างเปล่า มีแต่ท้องฟ้า มองออกไปก็มีแต่ท้องฟ้า พวกเรานั่งอยู่คนเดียวนะ นั่งอยู่เพียงผู้เดียว ตัดความกังวล ตัดสิ่งภายนอกออกให้หมด ภาระหน้าที่ของเรามีเพียงอย่างเดียวคือรับรู้สึกถึงลมหายใจ ด้วยความเบาๆ สบายๆ เมื่อจิตของเรามีความสงบระงับได้แล้ว ค่อยๆน้อมรู้สึกถึงฐานของลมหายใจของเราร่วมด้วย ฐานที่หนึ่งคือปลายจมูก ฐานที่สองคือจุดยอดอก ฐานที่สามคือศูนย์เหนือสะดือ ตอนนี้จิตของเรารู้สึกถึงลมที่กำลังเคลื่อนเข้าและเคลื่อนออกร่างกาย รู้สึกถึงฐานที่ลมกำลังเคลื่อนเข้าและเคลื่อนออกร่างกาย ลมผ่านฐานไหนก็รู้สึกถึงฐานนั้น รู้สึกด้วยความเบาๆสบายๆ ได้กี่ฐานก็มีความพอใจเท่านั้น ไม่ต้องบังคับจิตให้รู้สึกถึงสามฐาน บางคนยังไม่รู้สึกถึงฐาน รู้สึกถึงแค่ลมหายใจก็ได้นะครับ ให้เรามีความพอใจในสิ่งที่เราทำได้ บางคนได้แค่รู้สึกถึงลมหายใจ บางคนรู้สึกถึงฐานที่หนึ่ง บางคนรู้สึกถึงฐานที่หนึ่งร่วมกับฐานที่สอง บางคนรู้สึกฐานที่หนึ่ง ฐานที่สอง ฐานที่สาม ก็ให้มีความพอใจตามลำดับลำดา ค่อยๆรู้สึกถึงคำบริกรรมที่เรารู้สึกร่วมกับลมหายใจของเราที่กำลังผ่านเข้าออกร่างกาย ผ่านออกฐานของเรา และถ้าเรามีความสามารถที่ฝึกมาดีแล้ว ก็ให้รู้สึกถึงคำบริกรรมควบคู่ไปด้วย หายใจเข้ารู้สึกว่าพุทหายใจออกรู้สึกว่าโธ หรือใครจะใช้นะมะพะทะ หรือใช้คำบริกรรมอันใดก็ได้ที่เราฝึกมาดีแล้ว แต่ถ้าใครไม่สามารถฝึกได้ก็ให้รู้สึกถึงลมอย่างเดียวก็ได้ รู้สึกถึงฐานก็ได้ เอาเท่าที่เราทำได้แล้วก็ให้มีความพอใจนะ ค่อยๆรู้สึกถึงลมหายใจ ต่อไปปล่อยลมหายใจของเรา เอาจิตจับที่กะโหลกศีรษะ กระดูกต้นคอ กระดูกไหล่ไหปลาร้า หัวไหล่ถึงข้อศอก ข้อศอกถึงข้อมือ ข้อมือถึงปลายนิ้วทุกๆนิ้ว กระดูกซี่โครงทุกๆซี่ กระดูกสันหลังทุกๆข้อ กระดูกสะโพก สะโพกถึงหัวเข่า หัวเข่าถึงข้อเท้า ข้อเท้าถึงปลายนิ้วเท้า ปลายนิ้วเท้าถึงข้อเท้า ข้อเท้าถึงหัวเข่า หัวเข่าถึงสะโพก กระดูกสะโพก กระดูกสันหลังทุกทุกข้อ กระดูกซี่โครงทุกทุกซี่ กระดูกไหล่ไหปลาร้า หัวไหล่ถึงข้อศอก ข้อศอกถึงข้อมือ ข้อมือถึงปลายนิ้วทุกทุกนิ้ว กระดูกต้นคอ กะโหลกศีรษะ เราค่อยๆมองดูว่าร่างกายของเราไม่ช้าไม่นานนี้ เมื่อความตายมาถึง เราเองทุกๆคนต้องเดินไปสู่ความตาย แล้วก็จะเหลือเพียงโครงกระดูกอย่างนี้ คนอื่นก็เป็นเช่นเดียวกันกับเรา ไม่มีอะไรเหลืออยู่เลย เป็นเพียงโครงกระดูกนี้ ไม่ช้าไม่นาน โครงกระดูกนี้ก็จะค่อยๆเสื่อมสลาย เคลื่อนตัวไปกลายเป็นธาตุดิน ความเป็นเรา ความเป็นของของเรา ที่เราคิดว่าบ้าน ค่อยๆนึกถึงบ้านของเรานะ รถที่เราขับอยู่ ทรัพย์สินเงินทองที่เราหามาได้ด้วยความยากลำบากทั้งหมด หน้าที่การงานที่เราอุตส่าห์ทำทุกสิ่งทุกอย่าง เพื่อให้เราเป็นได้ถึงวันนี้ เมื่อความตายมาถึง เราต้องค่อยๆคืนทุกสิ่งทุกอย่างกลับคืนสู่โลกใบนี้ แม้เราไม่อยากจะคืน แต่มันก็ต้องคืนไปด้วยความจำใจ งั้นมองดูใจของเราสิว่า เรามีความหมายมั่นยึดมั่นอยู่ในส่วนไหนส่วนหนึ่งหรือเปล่า ถ้ามี เราก็กลับไปทบทวน ว่าเราจะใช้วิธีอย่างไรในการปลดปล่อยความรู้สึกต่างๆเหล่านั้น เราค่อยๆกำหนดดวงจิตดวงกลมแก้วใสๆเป็นประกาย อยู่ต่อหน้าต่อตาเรา เราคือจิตหรืออธิสมณกาย ที่มายืมร่างกายนี้ชั่วครั้งชั่วคราวเท่านั้น สิ่งที่เรียกว่าร่างกายของเราก็ดี สิ่งที่เรียกว่าร่างกายของคนอื่นก็ดี บ้าน รถ ทรัพย์สินเงินทอง เมื่อความตายมาถึง เราก็ต้องออกจากร่างของเราไป เป็นดวงจิตที่เป็นดวงกลมแก้วใสๆเป็นประกาย ที่เราต่างมายืมร่างกายนี้ เพียงชั่วอายุคนเท่านั้น ไม่เกินหนึ่งร้อยปี ดวงจิตนี้ก็ต้องเคลื่อนไปสู่ภพใหม่ ไปสู่ภูมิใหม่ เรามองดูจิตของเรานะ ตอนนี้จิตของเราเป็นดวงกลมแก้วใสๆเป็นประกาย ที่เมื่อความตายมาถึงจิตดวงนี้ก็ต้องออกจากร่าง ขออาราธนาพระบารมีองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ขอได้โปรดอยู่ที่กลางดวงจิตของลูกได้เถิดพระพุทธเจ้าค่ะ น้อมนึกถึงองค์พระหรือภาพพระที่เราฝึกจับภาพพระมาดีแล้ว ขออาราธนาพระพุทธองค์ได้มาปรากฏอยู่ในจิตของลูก เพื่อเป็นที่พึ่งแห่งการเดิน แห่งมรรคแห่งผล เพื่อถึงพระนิพพาน เรายังเห็นจิตของเรามีความสว่างไสวเป็นประกาย มีองค์พระปรากฏอยู่ภายในที่มีความสว่างไสวเช่นเดียวกัน ทีนี้เราค่อยๆน้อมดวงจิตของเรามาอยู่ที่กลางกระหม่อม เคลื่อนลงมาอยู่ที่ระหว่างคิ้ว เคลื่อนลงมาอยู่ที่จุดยอดอก แล้วก็เคลื่อนลงไปอยู่ที่ศูนย์กลางกายของเรา ศูนย์เหนือสะดือขึ้นมาสองนิ้ว ตำแหน่งนี้คือศูนย์กลางกาย ให้เรากำหนดจิตของเราที่มีองค์พระปรากฏอยู่ภายในอยู่อย่างนี้ ดูตรงกลางองค์พระเป็นจุดกลมแก้วใสๆ แล้วก็มีความสว่างไสวออกไป ค่อยๆสว่างไสวออกไป มีความใสในใส ใสในใส ใสในใส จากจุดตรงกลางองค์พระ แล้วก็สว่างออกที่องค์พระ สว่างออกไปที่สุดขอบดวงจิตที่เป็นดวงกลมแก้วใสๆของเรา มีแต่ความสว่างไสวออกไป เริ่มต้นใหม่ที่จุดกลางองค์พระสว่างถึงองค์พระสว่างถึงดวงจิต มีความใสในใส ใสในใส ใสในใสสว่างว่างออกไป ใสในใส ใสในใส ใสในใสสว่างว่างออกไป จิตของเราตอนนี้ที่มีองค์พระปรากฏอยู่ภายใน ได้ปราศจากความคิดกังวล ปราศจากความโลภ ปราศจากความโกรธ ปราศจากความหลง ปราศจากความขุ่นข้องหมองใจ มีแต่ความอิ่มใจที่มีองค์พระปรากฏอยู่ภายใน มีปิติแช่มชื่นใจ มีความสงบระงับอยู่กับองค์พระอยู่ภายใน มีอารมณ์เป็นอารมณ์เดียว คือมีความสว่างที่องค์พระ สว่างที่ดวงจิต และก็มีความเพิกเฉยต่ออารมณ์ภายนอกทั้งหมด จิตของเราได้เด่นดวงอยู่กลางศูนย์กลางกายของเรา กำหนดจิตของเราด้วยความเบาๆสบายๆ พระหันไปทางด้านหน้า เหมือนกับเราหันไปด้านไหน พระท่านก็หันไปทางด้านนั้น ค่อยๆกำหนดด้วยความเบาๆสบายๆ เราค่อยๆรู้สึกถึงลมหายใจของเราควบคู่ไปด้วย รู้สึกถึงลมหายใจ รู้สึกถึงองค์พระที่ปรากฏอยู่ในจิตของเราที่มีความสว่างไสวเป็นประกาย จิตของเราจะมีความแช่มชื่นมากขึ้น มีความสงบ เป็นสุขมากขึ้น ทรงอารมณ์อยู่ให้ได้นะครับ ถ้ามันดึงออกไปเรื่องอื่นก็ดึงกลับมาใหม่ ดึงกลับมาที่ลมยังเห็นองค์พระอยู่ภายในจิต ลมหายใจก็เห็นรู้สึกได้ จิตของเราก็เห็นรู้สึกได้ มันจะมีความอบอุ่นใจ เปรียบเสมือนมีที่พึ่ง อย่างน้อยๆพระอยู่ที่ไหนขออธิษฐานจิตตามองค์พระไปอยู่ที่นั่น ท่านอยู่พระนิพพานก็ขอให้ลูก ถ้าเมื่อใดก็ตามจิตลูกออกจากร่าง ก็ขอให้ตามพระพุทธองค์ไปที่พระนิพพานด้วยเถิด พระพุทธเจ้าค่ะ เราดูใจของเรานะ จะมีความแช่มชื่นใจ มีที่พึ่ง คือความสงบระงับอยู่ภายใน นี่แหละอารมณ์ที่เขาเรียกว่าอารมณ์ที่ว่างจากกิเลส คือความโลภ ความโกรธ และความหลง อารมณ์ที่ว่างจากตัณหา คือความทะเยอทะยาน ความดิ้นรน จิตมันไม่ดิ้นรน จิตมันไม่อยาก มันก็มีความสงบระงับอยู่ภายใน ว่างจากอุปทานหมายมั่น เพราะมันไม่มีตัวตนสำหรับตัวตนที่มันยังคงอยู่ ว่างสำหรับอกุศลกรรม คือความเศร้าหมองภายในจิต แต่จิตใจของเราตอนนี้มีความแช่มชื่น มีองค์พระปรากฏอยู่ภายใน รวมถึงลมหายใจของเราที่มีความเบาๆ สบายๆ ควบคู่ไปด้วย นี่คืออารมณ์ว่างจากความโลภ ความโกรธ และความหลง ให้ทุกคนค่อยๆซ้อมไว้ ฝึกไว้ อย่าลืมนะ แม้แค่เรานึกถึงองค์พระ พระพุทธเจ้า อย่างเช่นท่านมัทธกุณฑลี ท่านไม่เคยเลยที่จะเคารพองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แต่เมื่อท่านจะออกจากร่างคือเดินไปสู่ความตาย ท่านนึกถึงว่าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มีคนเล่าขานว่าท่านมีความที่เป็นเมตตาเป็นที่สุด ท่านน้อมจิตนึกถึงองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพียงชั่ววินาทีของจิต จิตของท่านเมื่อหลุดออกจากร่าง ท่านก็ไปเสวยบรมสุขอยู่ที่สวรรค์ เราอย่าประมาทในความดีเล็กๆน้อยๆของเรานะครับ นั้นค่อยๆน้อมนึกถึงลมหายใจ น้อมนึกถึงดวงจิตที่มีองค์พระ ค่อยๆคลายลมหายใจของเรา ค่อยๆคลายส่วนต่างๆของร่างกาย ค่อยๆลืมตาขึ้นด้วยความเบาๆสบายๆ